สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันละค่ะ และในวันนี้ Sport Bar Story ขอพาออกนอกเรื่องวงการฟุตบอลต่างประเทศกันนะคะ มาดูกันที่วงการฟุตบอลในบ้านเรากันบ้าง หลังจากที่มีปัญหาอีรุงตุงนางยุ่งเหยิงให้ได้พูดถึงกัน กับเกมนัดอุ่นเครื่องสองนัดที่ผ่านมา ทั้งที่ควรจะราบรื่นเหมือนชาติอื่นๆทั่วโลก ที่แทบไม่มีปัญหาในเกมระดับฟีฟ่าเดย์และจากการที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้ไม่ดี ชนิดที่เละเทะไม่เป็นท่า จึงทำให้แฟนบอลไทยเนี่ยอดรนทนไม่ไหวแล้วค่ะ กระหน่ำเรียกร้องให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย รวมถึงแต่ละสโมสรเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบ และแก้ไขปัญหาที่มีร่วมกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่เห็นกันชัดเจน ก็คือสโมสรเนี่ยไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะตัวหลักมาให้ใช้งาน และสมาคมฟุตบอลเองก็ไม่สามารถจัดการอะไรได้ ไปดูกันว่าสาเหตุเนี่ยเพราะอะไร ทำไมแต่ละสโมสรจึงไม่ให้ความร่วมมือ และมีปัญหาอื่นๆ นอกเหนือจากการไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะหรือไม่ ไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่ทีมชาติไทยได้โปรแกรมอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนตุลาคมด้วยการบุกเยือนทวีปยุโรป ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปีเลยนะคะ ที่ทัพช้างศึกได้ออกไปนอกทวีปตัวเอง โดยการเดินทางในครั้งนี้ไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจอร์เจียค่ะ อันดับที่ เจ็ดสิบแปด ของโลกนะคะ และทีมชาติเอสโตเนียอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก แต่ผลการแข่งขันเนี่ยกลับล้มเหลวไม่เป็นท่าค่ะนัดแรกไทยประเดิมแผ่นดินยุโรปด้วยการพ่ายแพ้จอร์เจียเจ้าถิ่นไป ศูนย์ประตูต่อแปด ซึ่งการพ่ายแพ้ต่อทีมที่แข็งแกร่งอย่างจอร์เจียมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ แต่ความพ่ายแพ้แบบยับเยินขนาดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วค่ะ ทำให้เกิดกระแสร้อนระอุในโลกโซเชียล โจมตีทีมชาติไทย สมาคมฟุตบอล รวมถึงนักเตะกันอย่างหนักแม้เกมต่อมาทีมชาติไทยจะเสมอเอสโตเนีย หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่จากเกมอุ่นเครื่องทั้งสองนัดที่ผ่านมาก็ยังถือว่าไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะ และสะท้อนปัญหามากมายหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของความพร้อมการจัดทัพ ที่หลายฝ่ายเนี่ยต้องมองย้อนกลับมาดูกันถึงปัญหาหลัก ที่ทำให้ผลงานของทีมชาติไทยหลุดลุ่ยและเละเทะไม่เป็นท่าเพราะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่อง แต่ต้องไม่ลืมว่านี่คือฟีฟ่าเดย์นะคะ ที่จะต้องให้ความสำคัญ เนื่องจากว่าผลการแข่งขันเนี่ยจะถูกนำไปคำนวณเป็นคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งที่เอาไว้สำหรับจัดอันดับโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าค่ะ ซึ่งก็มีผลโดยตรงต่อการแบ่งกลุ่มการแข่งขันในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนะคะเพราะฉะนั้นแมตช์การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นแมตช์ใดก็ตาม แม้จะเป็นเพียงเกมอุ่นเครื่อง แต่หากว่าฟีฟ่ารับรองผลการแข่งขัน ทุกเกมมีความหมายเสมอค่ะแต่ดูเหมือนว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะ จึงทำให้ลิสต์รายชื่อนักเตะในครั้งนี้เป็นเพียงแค่ชุดขัดตาทัพที่ไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดมาใช้งาน แต่ว่าเป็นชุดที่พร้อมที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้ค่ะ ในการตอบรับการอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยสำหรับจอร์เจียและเอสโตเนีย เกิดขึ้นจากการที่ฝ่ายต่างประเทศของสมาคมเนี่ยเขาส่งหนังสือไปหาชาติต่างๆทั่วโลกนะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีก่อนนี่แหละค่ะ นี่เป็นการตอบรับด้วยความเต็มใจของทั้งสองทีมนะคะ อีกทั้งยังมีการดูแลอย่างดีเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่าย ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด และความสัมพันธ์ด้านฟุตบอล รวมถึงมาโน่โพลกิ้งเองก็ดูจะพอใจมากที่ได้ลองต่อกรกับทีมที่แข็งแกร่งแบบนี้นะคะ จึงทำให้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาร่วมกัน ทำให้เกิดเกมอุ่นเครื่องสองนัดดังกล่าวขึ้นก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าในปีนี้ ซึ่งช่วงนั้นค่ะ เป็นช่วงปลายของไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นั่นหมายความว่าปฏิทินฟุตบอลไทย สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่มีการประกาศออกมานะคะ พอฟุตบอลไทยลีกจบปุ๊บค่ะ ก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ก็จะต้องมีการวางโปรแกรม โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลและบริษัทไทยลีกจำกัดออกปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลไทย สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเกมอุ่นเครื่องสองนัดนี้เนี่ยถูกใส่เข้าไปในปฏิทินด้วยนะคะ ทุกสโมสรรับทราบกันเป็นอย่างดีแล้วค่ะ เพราะสองเกมนี้ถูกบรรจุไว้ในช่วงฟีฟ่าเดย์ จะบอกว่าวางแผนไม่ทันอันนี้ก็ดูจะฟังไม่ขึ้นนะคะ ข้อดีของการอุ่นเครื่องกับจอร์เจียและเอสโตเนียที่เราจะได้รับอีกข้อก็คือนี่เป็นสองนัดสุดท้ายค่ะ ที่เราจะได้ลองทีมแบบดีที่สุดก่อนถึงศึกใหญ่อย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับจีนและสิงคโปร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ จึงกลายเป็นประเด็นหลักที่หลายฝ่ายต่างโจมตีสมาคมฟุตบอลถึงการจัดการที่ล้มเหลวนะคะ แม้ว่าจะรู้โปรแกรมล่วงหน้าก่อนหลายเดือน แต่กลับไม่สามารถจัดการโปรแกรมและเรียกนักเตะตัวหลักเข้ามาร่วมทีมได้ มาถึงเรื่องของการเรียกผู้เล่นทีมชาติไทยในการอุ่นเครื่องทั้งสองนัดที่ผ่านมาก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยค่ะ ด้วยการเรียกยศกรบุรพากองหน้าวัย สิบแปด ปี จากทีมชุดเอเชียนเกมส์ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะคะ ปุรเชษฐ์ทอดสนิท อีกหนึ่งนักเตะจากชุดเอเชียนเกมส์ที่เพิ่งลงสนามให้เมืองทองยูไนเต็ดต้นสังกัดไปเพียงนัดเดียว ก็มีชื่อติดทีมชุดนี้ด้วยเช่นกันและอีกนักเตะที่เซอร์ไพรส์ก็คือสุเมธีโคกโพค่ะ เขาเป็นนายทวารตัวสำรองของการท่าเรือ เอฟ ซี ได้ลงเล่นหนึ่งเกมให้กับสโมสร ก็มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ซะอย่างนั้นนะคะ คำถามคือนักเตะอย่างศิวรักษ์เทศสูงเนิน ธีราทรบุญมาทัน พรรษาเหมวิบูลย์ สุภชัยใจเด็ด ชนาทิพย์สงกระสิน สารัชอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดา ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ และอีกหลายๆคนที่ควรมีชื่อเขาหายไปไหน แม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่เป็นที่รู้กันนะคะว่านักเตะตัวหลักจากสามสโมสรใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรูแบงคอกยูไนเต็ด และ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ถูกขอไม่ให้เรียกนักเตะจากทั้งสามสโมสรติดทีมชาติในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าทั้งสามทีมเนี่ยมีโปรแกรมทีทั้งในไทยลีกและ เอ เอฟ ซี Champions League จะมีเพียงแค่ บี จี นะคะที่ปล่อยสองนักเตะอย่างพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและจักรพันธ์ไพรสุวรรณเข้ามาติดทีมชาติไทยครั้งนี้เท่านั้น ซึ่งหากมองย้อนไปโปรแกรมการแข่งขันของทั้งสามทีมที่กล่าวมา แม้จะถี่แต่ก็ยังมีระยะเวลาเพียงพอที่จะกรำศึกตามช่วงเวลาที่ฟีฟ่าหรือ เอ เอฟ ซี กำหนดนะคะ แต่ทำไมสมาคมจึงยอมที่จะไม่เรียกนักเตะจากทั้งสามสโมสร และเป็นที่รู้กันแหละค่ะว่าเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี รวมไปถึงปวินพิรมภักดีประธานสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด ฟอร์มทีมเตรียมลงสมัครนายกสมาคมฟุตบอลในสมัยหน้า และในปัจจุบันก็เข้ามามีบทบาทในบริษัทไทยลีกจำกัด นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สมาคมฟุตบอลยอมที่จะไม่เรียกนักเตะตัวหลักจากทั้งสามสโมสรเข้ามาติดทีมชาติไทยแล้วก็เป็นต้นตอสำคัญต่อผลงานอันย่ำแย่ในครั้งนี้ค่ะ อีกปัจจัยที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ผลงานครั้งนี้ไม่ดีนะคะ นั่นก็คือเรื่องของระยะเวลาในการเดินทาง ไทยลีกเนี่ยเตะนัดที่เจ็ดเสร็จสิ้นกันในวันที่แปดตุลาคม เราเนี่ยไปเจอกับจอร์เจียในวันที่สิบสองตุลาคม เท่ากับว่ามีเวลาซ้อมเพียงแค่สามวันเท่านั้น แถมในสามวันนี้ยังต้องแบ่งเวลาให้การเดินทาง ซึ่งใช้เวลามากกว่าหนึ่งวันค่ะ สร้างความอ่อนล้าให้กับนักเตะไม่น้อยนะคะ อีกทั้งหลังจบแมตช์กับจอร์เจียก็ต้องบินไปต่อกันที่เอสโตเนีย ซึ่งอาจจะใช้เวลาเดินทางไม่นานมากนัก ความอ่อนล้าอ่อนแรงจึงไม่เท่ากับช่วงที่เดินทางมาจอร์เจีย และหลังจากจบแมตช์กับเอสโตเนียแล้วเนี่ยนะคะ นักเตะไทยต้องบินกลับมารับใช้ต้นสังกัดในไทยลีกที่มีโปรแกรมนัดที่แปดในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อในทันทีค่ะ จากปัญหาที่เกิดขึ้นเชื่อว่าจะทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยหันมาให้ความสำคัญ และร่วมกันอุดรอยรั่วต่างๆปัญหาที่เคยเกิดก็จะไม่เกิดขึ้นอีก หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างต้องการให้วงการฟุตบอลไทยประสบความสำเร็จ ทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องไม่ลืมเลยค่ะ ว่าชาติเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง และจากแมตช์อุ่นเครื่องทั้งสองนัดที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณหัวจิตหัวใจของนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะคะ ที่สู้กันอย่างสุดความสามารถ แม้การออกศึกในครั้งนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่อุปสรรครอบด้านจริงๆค่ะ